เอาละครับทุกท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ชาวอยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ วันอันแสนน่าเบื่อธรรมดาอีกแล้วนะครับแล้วจาก part ที่แล้วนะครับโอ้ถ่ายน้อยมากนะเพิ่งรู้ตัวเองว่าถ่ายสั้นมากนะครับคือผมแทบจะไม่คิดอะไรเลยนะตอนนี้ในการเล่นแล้วคือแบบผมพอแล้ว นะผมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปผมก็ต้องรอติดตามชมนะครับเพราะจะหลังจากนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเวอร์ชั่นแล้วนะครับผมก็ อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็อ้าวผิดกล่อง อ้าวผิดกล่องกล่องนี้ ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็อยากจะทำให้มันเรียบร้อยนะ ก็ไม่อยากจะให้มัน มีอะไรมารับการมีอะไรมาผิดพลาดนะครับผมก็ได้ยินเสียงคลิกเมาส์ผมก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ส่วนตัวแล้วคือแบบต้องขยับอะไรนิดหน่อยนะ ในสิ่งที่ต้อง นะครับผม นะ ไม่ได้ยินเสียงผมนานนะดิโอ้โหต้องขออภัยจริงๆนะผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับ จะว่างตอนไหนพี่ไม่เคยว่างอยู่แล้ว พูดเยอะไม่เจ็บใจอะ ก็ว่างตลอดเลย แต่แค่ไม่ได้อยากกลับมา วันนี้เราจะลงไป dungeon นะครับ ซึ่งเราจะไปดูว่าข้างล่างมันมีอะไรนะครับ ของเราก็พร้อมแล้วเราก็ลุยเลย ซึ่งเราจะลงไปดูว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรนะครับผมในรอบที่แล้วนี่คือลงมาเลยแบบ เจอคลื่นน้ำลงมาแบบนี้เลยนะ ซึ่ง ก็ไม่แปลกใจนะครับขุดถ่านไปดีกว่า นะโอ้เฮ้ยขุดปุ๊บเจอเหล็กปั๊บอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหโชคดีกันไปเปล่า เชื่อ พี่เป็นไรอ่ะโอ้เป็นคนดีไงน้องเฮ้ยไม่ใช่เป็นอะไรก็แล้วแต่พี่เถอะน้องนะก็โอเคขุดไปนะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาแยกแยะก่อนนะครับเหล็กประมาณนี้แล้วก็ถ่านสัก3ชุดก็พอนะไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะไม่ต้องขุดเยอะวันนี้เราจะไปตามหาเพชรนะครับเพื่อที่จะเอามาทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมก็จะมีหลายๆอย่างที่อยากทำนะก็ต้อง รอดูเดี๋ยวจะไปกูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้สักทีจังหวะนี้เดี๋ยวผมไป ตามหา ทางลง นั่นไหนบอกจอดิก็นอกฝนตกนะครับก็หยุดถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานนะเมื่อวานก็เป็นการระบาย ของผมเองอะว่ามันน่าเบื่อนะครับเล่น Minecraft แต่ละทีก็ คิดแต่ละทีว่าเมื่อไหร่ไอ ซีรีส์นี้แม่งจะจบสักทีนะครับผมจะได้ไปเล่นแนวใหม่สักทีนะก็รอมานานนะครับ มีทั้งเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้อยากลองเล่นนะก็เยอะเต็มไปหมดเลยนะก็ อยากจะลองเล่นอยากจะลองทำนะแต่ก็ไม่มีโอกาสเลยนะก็เลยคิดว่า มา cast part นี้ปุ๊บเสร็จเนี่ยเราจะย้าย part เลยนะครับแล้วก็คือย้าย part เลยนั่นเองนะ หลังจากนี้คลิปอาจจะไม่ได้ยาวเหมือนสมัยก่อนนะครับ อาจจะไม่แบบว่ายาวเหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเท่าไหร่อ่ะ30 20 คลิป ตอนนี้อ่ะ30 20 นาที30 20 นาที ตอนนี้ก็จะเหลือสักประมาณ10 นาทีนะ10 นาทีคุณบอกกูได้อะไรจาก10 นาทีไหมเนี่ย ไม่ได้อะไรนั่นแหละ แต่ที่รู้ๆคือดูสั้นๆน่ะดีแล้วนะ ไม่ต้องดูยาวหรอก ดูยาวไปทำไม พวกคุณก็ไม่ได้ดูจบอยู่แล้วนี่เชื่อไปเชื่อไปเลย ชีวิตลงมาซับสไพรส์มาเตอ เกอร์ไอ้น้อง เกิดได้ยังไงวะเนี่ย ผมจะได้ผมปักทอนะ แต่จะเกิดจากที่มืดๆก็ได้นะ ผมบางทีผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมืดจริงมืดปลอมนะ ตอนนี้เราก็เอาทอสมาพอดีพอดีเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามาเยอะขนาดนั้น การเตรียมพร้อมเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับ แบบ ไม่ค่อยคราฟของเลยช่วงนี้ มีแต่สักจะลงมาอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวก่อนอื่น <coughs> โอ้ยไอก่อน ช่วงนี้ผมเจ็บคอมากเลยไม่รู้เป็นไร เจ็บคอมากนะ เจ็บคอสุดๆเลย เจ็บคอแบบเสียเสียเสีย เสียงมันอาจจะลงๆบ้างนะ เฮ้ย ด้านบนก็อีเวนแล้ว อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเค เรามาขุดเจอลาวาแล้วนะครับ เยี่ยม ขุด redstone กัน redstone นี้ผมไม่เอาเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าเอาสักชุดหนึ่งก็พอ เพราะว่า redstone เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับตอนนี้ โอ้โห ฟ้าร้องด้วย เป็นเจสซื่อ แล้วฟ้ามันร้องอะไรวะเนี่ยหมายถึงฟ้าในเกมนะ ไม่ได้หมายถึงฟ้าในชีวิตจริงนะ โอเค redstone ก็พอละ ไม่ต้องเอาเยอะ lapis เจอแค่นี้ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีลาวา แต่ว่ายังไม่มีเพชร เราอาจจะต้องขุดลงไป จากตอนลาวาลงไปอีกนะ เฮ้ยเราเปิด F3 ได้นี่ว่า นั้นเรา กลับดีกว่า ไม่น่ามีอะไรหรอก ผมว่าน่าจะต้องไปตามหาเหมืองสักเหมืองแล้วก็ลงไป ขุดเพชรมานะ ก็หวังว่าจะเจอเพชรเม็ดงามๆสักเม็ดก็ยังดี เพราะว่าเราอยากได้เพชรเยอะๆนะ เอามาทำเป็นชุด เอามาทำเป็นอะไร ตอนนี้เหมืองนี้ก็ไม่น่าจะจำเป็นแล้วมั้ง ก็คือตอนนี้ดันเจียนนี้ก็ อุ้ย พี่สูงว่าไงครับ เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ไม่มีอะไรมากอะนะ ช่วงนี้ก็สัตว์ช่างดูเรียบร้อยว่ามีอะไรแปลกไปหรือเปล่า
มันนี่เป็นอะไรแปลกไปหรอก ที่จะแปลกไปก็ไม่พี่เนี่ยนะที่มาโผล่ตรงนี้
พูดจาให้มันดีๆนะ ฉันน่ะมาสำรวจเฉยๆฉันไม่ได้มาทำอะไรเลย
พูดจริงนะ
พูดจริงสิ ขอจ๋าลาเลย
อะไรคือสาลาวะ โอเค งั้นพี่ก็อยู่ข้างล่างไปแล้วกันนะ สำรวจไปเรื่อยๆนะ โอเคเนาะ เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับกันนะ
โอเคได้ ท่านว่างก็มาเยี่ยมด้วยล่ะ
ไม่แหละ พี่สูงรู้สึกว่าจะอยู่ข้างล่าง เราก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับแกอะไรดีกว่านะครับ โอเค เราเก็บของกัน ของที่ได้มาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะ โอ้ redstone นี่ยาวเฟื้อยแล้วเราไปหา dungeon ดีกว่า dungeon ที่ผมนึกถึงเนี่ยก็จะเป็น dungeon ที่อยู่ฝั่งทางนี้นะ ใกล้ๆเราเลยโอเคโอ้ยใช่ลืมเลยสโนว์แท็กมากับฉันหน่อย
อ่ะนี่พาผมไปแล้วเหรอ โอเคอันแกพร้อมได้เลยผมจะพาไปผจญภัยเอง
คนที่ พาไปจนภัยคือฉันต่างหากไอ้เวยไอ้ ลืมเสียงสโนว์แท็กทุกคนโทษอันนี้ขอโทษจริงๆมาเลยเข้าสโนว์แท็ก
โอ้ได้เลยเจ้านายผมไปได้ทุกที่ไม่ต้องห่วง
ไปที่ที่นี่หมายถึงไปใกล้กระทั่ง ที่อ่างใช่ไหม
อ่างอาบน้ำ
ใช่อ่างนะเฮ้ยละ เดี๋ยวกลับเอาทอสก่อนกลับเอาทอสก่อนลืม โอเคเดี๋ยวกลับเอาทอสก่อนนะโอ้ยลืมเอาทอสด้วยครับทุกคนลืมมากเลยรีบไงรีบอยากลงดันไงลืมเอาทอสเลยเห็นไหม
นี่ไงเจ้านาย
เจ้านายชอบลืมบ่อยๆเนี่ยระวังจะกลายเป็นคนแบบ ขี้ลืมนะไม่ต้องห่วงนะฉันเป็นคนที่ลืมทุกวันนี้อยู่แล้วไม่ได้คิดอะไรเลย
นี่ไงเจ้านายเขาเจ้านายไม่คิดบ่อยๆเจ้านายจะลืมเร็วนะ ลืมแบบเร็วมากๆอ่ะแบบเจ้านายอาจจะจำใครไม่ได้เลยอ่ะ
หมายถึงความจำเสื่อมนะ
โอ้ใช่แล้วเจ้านายประมาณนั้นเลย
ความจำเสื่อมอย่างนี้นี่
คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไม่จริงๆก็ผมอาจจะไปด้วยได้นะ ขั้นแบบเราแบบว่า ไม่ใส่ใจคิดไม่ใส่ใจทำอะไรอย่างเงี้ยไปสโนว์แท็ก เราไปลุยกันต่อดีกว่า
ได้เลยเจ้านาย
เดี๋ยวว่าแต่แกอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง
ผมอยู่หลังเจ้านายนี่ไง
โอเค ไปสโนว์แท็ก ลงดันกันดีกว่า เอาล่ะคือหลังจากนี้ผมก็จะขุดเหมืองยาวๆเลยนะทุกคนคือ แทบจะไอ้นั้นไปจุ่มทำไมเนี่ยโอ้ยสโนว์แท็ก
ผมแค่ จุ่มเป็นวิธี
พิธีอะไรวะนะ ล่าสุดเนี่ยเราจำได้ว่าเรามาทางไหนนะครับทุกคน
โอเคเจ้านายผมกำลังดูด้านหลังอยู่ว่ามีอะไรหรือเปล่า
มันก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งสโนว์แท็ก นี่คือ dungeon ที่ฉันเจอนะ
โอ้โหใหญ่มาก มันใหญ่สุดๆไปเลย
ฉันอยากจะให้นาธานได้มาเห็นนะแต่ว่า เหมือนนาธานจะไม่ได้มาเห็นแล้วล่ะ ฉันว่ามันอยู่ข้างล่างนี่แหละสโนว์แท็ก ฉันขุดลงไปแป๊บนึง กว้างซะด้วย พื้นที่ battle นี่ battle เหรอ battle เหรอ เดี๋ยวทำทางขึ้นไปด้วยนะแป๊บนึง โอเคมาเรียบร้อยละ โอ้ใหญ่มากทุกคน dungeon ใหญ่มากนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้สโนว์แท็กช่วยผมเลยครับในการต่อสู้นะ ระวังอย่างเดียวนะสโนว์แท็กระวัง creeper เฮ้ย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  นับจากนี้ผมจะไม่พาตัวไหนมากับผมอีกแล้ว ผมจะไม่พาหมามากับผมอีกแล้ว
เป็นไรมนุษย์
เอ้ยใครพูดอะ
ฉันอยู่นี่ เป็นไรเหรอ
ฉันเพิ่งเสีย คู่หูไป
ทำไมนายถึงเสียคู่หูไปงั้นเหรอ
ฉันว่ามันคงโง่ไปเดินลาวาเองแต่ฉันไม่กล้าพูดอะ มันจะไม่เศร้า คือฉันจะพูดยังไงดีอะเจ้าค้างคาวสโนว์แท็กเขา เหมือนจะดง ไปดูลาวาแล้วหลังจากนั้นก็โดนลาวาลวกเท้า หลังจากนั้นก็ตาย
น่าเสียใจมากๆเลยนะ ว่าแต่ ทำไมนายถึงยังกุดอยู่ล่ะ ทั้งที่เพื่อนของนายก็จากไปแล้ว
ที่ฉันขุดเนี่ยเพราะฉัน มามีเป้าหมายพิเศษฉันมาตามหาเพชรอะนะ
เพชรคืออะไรเหรอ
เพชรมันก็คือ มันคือแร่ชนิดหนึ่งอะโอ้คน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 อุ้ยไม่เคยเห็นเลย คุณคะนี่แค่คนเองนะคะ โอ้คนรู้เหรอที่รักโอ้ ผมนึกว่าจะเป็น monster อะไรอีกตอนนี้คือผมเสียคู่หู เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โดน monster ฆ่าก็ มัน เดินแต่ลาวาตาย ผมไม่รู้ผมจะเศร้าดีหรือผมจะเสียใจดี โอ้ยชิดข้างล่างมัน เฮ้ย อ๋อพี่สูงว่าไง
ว่าไงเพื่อน อ่ะว่าแต่นายจะมาจะเรียกเราว่าสูงเหรอ
เพราะว่าผมรู้จักพี่สูงคนหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านผมมากๆเลยซึ่งไม่รู้ว่าแกไปทำอะไรที่นั่น
อ๋ออย่าไม่สนใจเลยมันก็แค่พวกนอกคอก
แล้วพี่ไม่นอกคอกเลย
ฉันน่ะเป็นอิสระของตัวเอง ไม่เหมือนกับพวกนั้นหรอก ดูสิ
ดูอะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรจะดูแล้ว ว่าแต่ monster มันอยู่ไหนวะเนี่ยทุกวันนี้ไม่ใช้ดาบแล้วกูใช้แต่ขวาน ไม่ต้องระเบิดเอ้ยเอ้ยโอ้โหระเบิดจริงด้วยโอ้มาอีกตัวแล้วมาดิมาดิมาดิเอามาดิมาลองดู เคกหัวเลย ระเบิด ระเบิดแล้วของไม่หายด้วยฮะ
อะไรเสียงอะไรตกใจ
เสียงระเบิดอะพี่ไม่เป็นไรหรอก
อะไรระเบิดอ่ะ
ก็ เป็นคลิปปี้ระเบิด
แต่มี monster ตัวนี้ด้วยเหรอ
มันไม่ได้ชื่อคลิปปี้หรอกมันชื่อ creeper แต่ผมตั้งชื่อว่าคลิปปี้ เฮ้ย ทุกคน ใช่อย่างที่ผมเห็นไหม ใช่ไหม อุ้ยโอ้โหมึงขโมยเหล็กกูเลยเหรอไอ้เวรตะไล เอาเหล็กฉันมาเอาเหล็กฉันมา เฮ้ยสองมา เอาติดใจ <laughs> ติดใจจะ
ติดใจแล้วไง
ติดใจแล้วก็ตายสินะเฮ้ยกูติดใจด้วยชิบหายแล้วโอ้โหธนู enchant เลยหลบแบบดิจิตอล เฮ้ยฉันหลบแบบดิจิตอลอ่ะ หลบได้ด้วยเฮ้
มองอะไรไม่เคยเห็นแมงมุมหรือไง
อ่ะแล้วมองอะไรอ่ะไม่เคยเห็นคนหรือไงฮึ ฮึ ฮึ
โอ้ตีกันแล้วตีกันแล้วระหว่าง
คนกับแมงมุมตีกันแล้ว
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน ไปไกลๆกูเกลียดมึง ตอนนี้เดินไปไหนมาไหนต้องระวังตัวขั้นสุดขีดแล้วเพราะเราอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ อย่างแรงเลยไม่รู้ว่าทองเอาไปทำอะไรได้นะผมขุดไปก่อนแล้วกันหมายถึงเขาจะเอาทองไปทำที่ขุดทำที่อะไรอย่างเงี้ยผมรู้ว่ามันเร็วนะแต่แบบมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะในสายตาผมแล้ว ตอนนี้ที่สำคัญเอ้ย มาเยอะจังมาเยอะจังล่ะมาเยอะจังล่ะมาเยอะจังสวย เราไม่กลัวหรอกไอ้แค่คีปี้ธรรมดา อย่ามา อย่ามา ระเบิดหมดไม่สนลูกใครจริงๆด้วย อุ๊ยเจอ spawn มัน เป็น spawn spider spider ติดพิษ เดี๋ยวเคลียร์ข้างซอมบี้กัน ไหนๆก็เคลียร์พื้นที่มันกว้างๆหน่อย โอ๊ย ขอพื้นที่กว้างๆขอพื้นที่กว้างๆตรงนั้นแหละ สวย ผมอาจจะตายในนี้ก็ได้ว่ะ ต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแล้ว แนบมา เฮ้ยเจอกล่อง เฮ้ยชิบหายแล้วเจอกล่องกูลากมันมาก่อน
มายัง มายังมาเร็ว
โอเคขึ้นมาแล้วก็มานี่
มาไปไหนอะ
มานี่เลยมานี่เลย มานี่ระเบิดตรงนี้หน่อย
จะ
อ่ะไปไหนนะ เอ้า
จะ เล่นเป็นเด็กไปได้ อาจจะ
เฮ้ย
อาจจะ อาจจะอี
ขังไว้เลย
อะไร ทำอะไรมนุษย์
ไม่ได้ทำอะไร เมื่อกี้นี่คลิกเสกเกตันนะ บนกันเลยกับ creeper เอาระเบิดเลย สวย ข้างล่างยังไปต่อได้ฮะ skeleton อยู่ตรงนี้แน่นอนนั่นเนี่ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูกระทืบไปกูกระทืบพวกมึงให้เละเลยไอ้ตัวนี้ โดยเฉพาะแกแกต้องตายแกต้องตาย ตัวอันตรายของชาติ ลึกมากทุกคน มันลึกมากๆนะ dungeon นี้ เจอทองเว้ย เจอขนมปังเยี่ยม เจอเหล็ก อันนี้เมล็ดซีกอะไรอะ เมลอนเหรอเฮ้ยแตงโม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 ลูกโตใหญ่ๆ เอาก่อนเลย เจ้าวันนี้ก็เดินสำรวจไปนะครับผมมีอะไรเฮ้ยทองขุดทอง ขุดทองเลยทุกคน <laughs> เห็นตื่นไหมสิไม่ใช่กูเจอทองคนรู้ใจอีกแล้ว มา เวน เดี๋ยวเราขึ้นเลยดีกว่านะเพราะว่าเรามีของจำเป็นพอแล้ว นะเยอะไปก็ไม่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวทางขึ้นกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูลืม ผมคิดว่าผมจะเชิญแขกรับเชิญมาเล่นอยู่นะอย่างพวกคุณรามอะไรเงี้ยก็อยากจะเชิญมาเล่นนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจำที่เกิดตัวเองล่าสุดไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะ หมายถึงที่เกิดแบบตอนแรกๆเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ จะต้องไปวิ่งตามหาอีก เดี๋ยวต้องไปดูในคลิปแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เรากำลังดิ่งขึ้นไปไปนะสโนว์แท็กอยู่กันมาตั้งแต่ part ไหนต่อ part ไหนหายไปพริบตาแล้วเองจะไปสงสัยอะไรลาวาแล้วไปแตะเพื่อก็เป็นอย่างนาธานอะไรอย่างเงี้ยผมยังพอเข้าใจนะผมตี creeper ไปใส่น้องอะไรเงี้ย มันก็ยังรู้สึกเจ็บปวดไงที่เราเป็นคนฆ่าแต่ที่ผมก็ไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำนะมันเดินไปแตะลาวาของมันเอง เราอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนอื่นปัก landmark ไว้ก่อน ขั้นนี้พูดถึงจากระยะเห็นไหมเราขุดตรงนู้นอะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะ โอ้ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการลง dungeon แต่เราไม่เจอเพชรนะ โคตรเศร้าเดี๋ยวเอาไว้แผ่นหน้าเราค่อยไปลงใหม่อีกรอบนึงนะแล้วก็ไปตามหาเพชรกัน เจ้านายครับ ว่าไงบัฟ แล้วสโนแท็กเหรอครับ ก็ ใช่ฉันจะไปทำสิ่งที่นายไม่อยากจะคิดหรอกฉันก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกัน นะว่า มันเป็นเพราะอะไรทำไมกัน มันถึงเป็นนิดอย่างนี้ตลอดเลยเอาล่ะสโนแท็ก นาธาน ไนท์ขอให้ไปสู่สุคตินะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ขอคุยหน่อยไอ้พี่ขอคุยนิดเดียวเอง
คุยว่าอะไรมันตัวไหนอะไร
พี่อยากจะถามว่า นี่ หมาน้องไปอีกตัวแล้วเหรอ
ใช่ดิอู้ไม่รู้เรื่องอะไรขาตกเนี่ยเรานี่ไง
โอ้ยคนใส่จังวะ
โอ้รู้ใจผมทุกคนเนี่ย เปิดกาชาไงเปิดกาชาเนี่ยโอ้ยกาชาเปิดดีๆก็ได้โอเคนะบ๊อบโอเคพี่วัวพี่หมู นะ เจ้านายครับ ว่าไงบ๊อบสโนแท็ก ตายแล้วเหรอครับ ใช่แล้วสโนแท็กจากไปแล้วนะ ทำไมเจ้านายถึงไม่ดูแลเขาให้ดีๆล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นสิ โอ้ยนั่นสิน้องนั่นสิน้องน้องทำอะไรเนี่ย น้องทำอะไรเนี่ยน้องทำอะไรอ่ะ โอ้นั่นดิน้องดิน้องทำอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่รอบนี้ผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆผมบอกทุกคนตรงนี้เลยผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แล้วทำไมสโนแท็กหายไปล่ะฮะเพื่อนสีผีเลยนะเนี่ยเพื่อนสีผีเหมือนกันน้อง มันเกิดอะไรขึ้นอธิบายมาเลย ผมจะอธิบายอะไรอย่างนี้ผมลงไปใน dungeon แล้วหลังจากนั้นเจ้านายก็ ผลัก creeper ใส่น้ำมันนาทาน โอ้โหปวดหัวเลย ปวดหัวเลยเนี่ย อ๋อฉันน่ะลงไปใน dungeon นะทุกคนฟังไว้ผมน่ะลงไปใน dungeon ผมกำลังขุดแร่อยู่ดีๆสโนแท็กมันดันสงสัยว่าลาวามันมีความเจ็บปวดเป็นยังไงมันก็เลยเอาเท้าไปแตะลาวาแล้วมันก็ตายเอง ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย จริงเหรอน้อง อ๋อตายโคตรอนาถ ใช่ไหมพี่ใช่เลยน้องตายโคตรอนาถแท้ ขณะที่น้องพูดมาจริงๆแล้วก็ ก็ตายอนาถาแท้แต่ว่า เจ้านาย แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะเจ้านายปกติแล้ว ขั้นมีลาวาอยู่แถวนั้นเจ้านายควรจะทำให้สโนแท็กนั่งลงก่อน แล้วหลังจากนั้นเจ้านายก็ไปปิดลาวานั้นได้ มันไม่ทันจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีลาวาอยู่ตรงนั้นเข้าใจไหมบ๊อบแล้วฉันก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงเอาเท้าไปแตะลาวาทั้งที่มันไม่ควรไปทำเลยอะ ผมจะไม่คุยกับเจ้านายแล้ว อะไรกันเนี่ยบ๊อบ ผมไม่อยากเห็นเจ้านายไปไหนก็ไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้องใครเรียก
น้องน้องน้อง น้องน้องน้อง
อะใครเนี่ยใครเรียกผมเนี่ย
พี่ไงพี่อยู่ตรงนี้ ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ไหนอะ
เฮ้ย พี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้
ไหนวะ นี่เจ้านายคุยกับใครอะไม่รู้เหมือนกันอะฉันได้ยินเสียงใครเรียกไม่รู้พี่หมูหรือเปล่าเนี่ยไม่นะน้องพี่ไม่ได้เรียกเลย นั่นดิตาฝาดเปล่าหูฝาดเปล่าโอ้ตาฝาดนี่ก็เพี้ยนเหมือนกันนะ พี่แก่เรียกหรือเปล่า
อย่ามาคุยกับผมผมไม่ชอบหน้าคุณ
จริงจังจัด พวกนายเรียกหรือเปล่าเนี่ยไม่เลยนะไม่มีใครเรียกเลยนะครับ
หัวฟาดหรือเปล่า
นั่นดิไม่มีใครเรียกเลยนะพวกเราได้เรียกเขาไหมอ่ะ โอเคไม่มีน้องไม่มีใครเรียกเลย
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะ
ขยับมาอีก
ไหน
ขยับมาอีกสิโอ้โหอยู่ไกลขนาดนั้นจะไปเห็นได้ยังไงล่ะ
อะไรเนี่ยโอ้โตแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห โตกลายเป็นหนุ่มชาติชาตรี ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ นี่คุณลืมลูกชายผมง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย นั่นสิคุณเป็นคนตั้งชื่อเขาเองนะ ไฟทอน นั่นแหละครับชื่อผม อ๋อนี่เสียงเปลี่ยนแล้วโอ้โหหล่อขึ้นนะเราอะ แน่นอนครับ ผมไฟทอนคนเดิม แล้วนี่พวกนายได้เรียกหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เรียกเลยครับเฮ้ยไก่นั่นได้เรียกปะเนี่ยใครเรียกไม่เคยเรียกเลยนะ
เฮ้ยนายนาย
ใครเรียกวะ
นาย เดินผ่านนะไหมเนี่ย
นายเรียกดอกกุหลาบนี่นะ
อ๋อฉันเองฉันเรียกนายเอง
โอ้ ลูกเราจะเจอคนบ้า นั่นสิครับพ่อ คุณคะเราก็อย่าไปว่าเขาขนาดนั้นค่ะ เฮ้ยไม่มีใครได้ยินเสียงนายจริงเหรอเนี่ย
ไอ้เชื่อฉันสิไม่มีใครได้ยินหรอกดูสิฉันจะตะโกนให้ฟังเฮ้ยไอหมานั่งโง่ไอ้หมาควาย
เฮ้ยด่าแรงไปไหมเนี่ย มันไม่ควรด่าผมเลยเหรอพ่อ เขาด่าพวกเรารวมๆกันหรือเปล่า รู้กันทั้งขนาดนี้ผมว่าครอบครัวนี้แปลกๆเหมือนกันนะ
นั่นสิ
แล้วทำไมนายพูดได้เนี่ยนายเป็นดอกกุหลาบที่พูดได้เหรอ
จะให้ว่าไงดีนะ หลังจากที่มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมากมายนะฉันก็พูดได้ตั้งนานแล้วอะแต่ว่าฉันเคยเรียกนายหลายรอบแล้วแต่นายไม่เคยได้ยินเลยอะ
โอ้โหเรียกหลายรอบ เรียกแต่ตอนไหนเนี่ย
เรียกแต่แรกๆเลย
แรกๆเลยเหรอ ก็คงยังไม่มีถือกำเนิดที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วนายก็ถือฉันมาตลอดเลยนะไม่รู้ว่าตัวเรื่องอะไรเหรอ
ไม่รู้เลยอะ เอาเป็นว่าดอกกุหลาบพูดได้นี่คือเรื่องที่แปลกที่สุดตั้งแต่ขั้นฉันเกิดเคยเกิดขึ้นมาโอเค จอห์นสมิธ แล้วพี่ เขาชื่ออะไรนะ
พี่เขาว่าจุนอีค่ะ พี่เขาชื่อจุนอี คนตั้งให้และคนชอบลืมจังเลย หนูเนี่ยไม่ชอบผู้ชายแบบนี้สุดๆเลยล่ะ
พี่จุนอีครับ ฉันได้ยินแล้วแหละน้อง น้องลืมพี่เลย ผมไม่ได้ตั้งใจลืม มันเป็นแค่ความคิด อันชั่ววูบที่ผมลืมไปผมไม่ได้กลับมานานแล้วไง น้องถ้าน้องลืมพี่นั้นน้องจำหมาที่นั่งอยู่ตรงนั้นได้ไหมตรงไหนอะตรงนู้นน่ะไป พี่แค่มองวิวหมายถึงตรงนู้น โอ้หมายถึงต้นนะ ต้นอะไรต้นอะไรพูดให้เต็มชื่อสิ ต้นกล้า เฮ้ยต้นอะไร ต้นมะยม ไม่ใช่น้องน้องตั้งชื่อว่าต้นเลย ต้นแครอทไม่ใช่แครอทก็เรียกแครอทสิจะไปเรียกต้นแครอททำไมโอ้ยชื่ออะไรวะ ชื่อต้นไม้ น้อง น้องไม่คุยกับเขาเองเลยไปพี่ไม่เฉลยด้วยโอ้โหแล้วพี่จุนอี นายชื่ออะไรเหรอ นี่คุณลืมผมไปแล้วหรือไงเนี่ยผมชื่อต้นไงต้นอ่อนน่ะ โอ้ต้นอ่อน ฉันลืมอ่ะ โอ้คุณเนี่ยไม่เป็นไรคุณเป็นมาตลอดอยู่แล้วผมไม่แปลกใจหรอกเป็นมาตลอดเลยเหรอเนี่ย แล้วแกเนี่ยมาทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเทนเดอร์จะฝั่งนู้น
คนละตัวครับ
โอ้คนละตัวเหรอ โอเคเดี๋ยวเรา อุ้ยสวนแครอทเดี๋ยวขอให้โตกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาไล่เก็บเดี๋ยวข้าวเราก็สวยงามใช้ได้ เดี๋ยวขยายสวนไปเรื่อยๆนะอนาคตมันจะมีต้นไม้มาเพิ่มอีกก็ทำสวนไปเรื่อยๆเนาะ เอาแค่นี้พอแล้วแค่นี้ก็อยู่กินคงกระพันแม่ก็ขยายสวนพวกต้นข้าวเพิ่มก็ได้นะ ผมมีแผนนะมีแผนว่าจะไปทำหลังใหม่ก็เรื่องของบ้านนี่แหละ ผมว่าผมอยากจะย้ายบ้านครับทุกคน ทุกคนบอกอะไรนะ นี่เพิ่งเห็นบ้านหลังนี้ใน part ที่ไม่ผ่านมาเองนะ นั่นแหละผมอยากย้ายบ้านแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นบ้านยังไงนะครับทุกคนในอนาคตส่วนตอนนี้ผมขอเก็บของก่อนนะโอเคเนาะ เก็บของก่อน นะโอเคแล้วก็ เอาแร่พวกนี้ไปเผาด้วยนะ โอเคนะของในตัวเดี๋ยวเก็บก่อน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะเมื่อกี้ได้เพิ่งแอคมาโอ้โหเหมือนกูไม่ได้เสียอะไรเลยอ่ะคุ้มจัดได้เท่าทุนอะไรวะเนี่ย ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับว่าบ้านใหม่ผมจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบมาก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะสร้างบ้านใหม่ยังไงนะครับผมก็จะรื้อบ้านหลังนี้ออกเลยนะ ทุกคนบอกเพิ่งสร้างเสร็จจะรื้อเลยใช่ผมจะรื้อออก เพราะว่าผมคิดว่าโซนเนี้ยผมจะทำเป็นสวนต้นไม้ทุกคน ผมเนี่ยจะเอาบ้านตรงนี้ออกแล้วทำเป็นสวนต้นไม้นะครับแล้วก็ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นแทนนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับสำหรับ Minecraft ในเอ้ยผมพาไปดูเวอร์ชันใหม่ก่อนดีกว่าเพราะว่าจบเวอร์ชันแล้วเนาะเวอร์ชันนี้ก็จบแล้วอ่ะผมพาไปดูเวอร์ชันใหม่นะครับโอเคตัดก็โอเคครับทุกคนเรามาถึงเวอร์ครับเวอร์ชัน 1.6.4 เลยนะครับแต่ว่าเรามาเล่นในเวอร์ชันของChat Force นะครับมันก็เลยมี mod ขึ้นมานะครับซึ่งตอนแรกมันไม่มีนะแต่มันก็มีเพิ่มมานะซึ่งผมก็ไม่รู้มีไปทำไมเหมือนกันนะ แต่พวกนี้มันใช่ mod ไหมนะไหมครับ Coder ไหมครับ Coder Pack Force Mod Render อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น mod หรือเปล่านะเพราะว่า ในตัว Chat Force เนี่ยผมไม่มี mod เลยผมไม่มี mod อยู่เลยนะในตัว Chat Force เนี่ยผมไม่มี mod เลยผมไม่รู้ว่า ในตัวเกมเนี่ยจะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอย้ายเซิร์ฟก่อนโอเคผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะทุกคนเปลี่ยนชื่อด้วย เป็นเวอร์ชัน 6.4 เย้ เราเดินทางมาไกลมากทุกคน เดินทางมาไกลจริงๆเราเดินทางมาไกลจนกว่า จะหวนกลับไปแล้วไป let's go อุ้ยมาแล้วว่าไงทุกคนว่าไงทุกคนเป็นรอยเด้อ
นั่นสิคะ เป็นไรเนี่ย
คุณปกติดีหรือเปล่าเนี่ยปกติดีสิแต่ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมเวอร์ชัน 1.6.4 ยังไงล่ะ แล้วเวอร์ชันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับแต่ก็นะ ก็เรามาดูแวะมาดูสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมดีกว่า ในการอัปเดตครั้งนี้นะ ผมนี่ขุดรอเลย เดี๋ยวผมค่อยวางกล่องแล้วกันนะจนกว่าไอ้พวกนี้จะวางได้ผมเอากล่องเนี้ย ไปเก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ จนกว่ามันจะวางได้นะวางติดด้านหลังกันได้เนี่ย เราจะมารอดูว่าเป็นยังไงนะก็โอเคครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันใหม่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะสำหรับ Minecraft เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ นะเอาไว้ติดตามใน part หน้าต่อไปนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ เชา ดอกไม้ต้นไม้พูดได้หรือเปล่า มันไม่กินแล้ว ฮัลโหล
Fade in, fade out, always caught up in the sound. You're up, I'm down, I kinda miss having you around. You watched me fall apart, time and time again. Couldn't lose you in the end. But if you call my name, it'll be okay. I'm never gonna leave without you.
I'm never gonna leave without you. Can you hear the sound of my heart beating now? I'm never gonna leave without you. I'm never gonna leave without you.